มีคนไข้มาหาคุณหมอนะครับ มาหาใครครับท่าน ไหนคุณหมออยู่ไหน คุณหมออยู่ทางนู้นไม่ใช่เหรอ นี่งั้นหานางพยาบาลก่อน คุณพยาบาล คนไข้มา
อืม เขานอนกันบนเตียง เรานอนตรงนี้
ทำไมถึงมาช้า หยุดนะ
อีกรอบ